การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกท่าไม้ตายให้ได้ชมกันนะทุกคนนะ ท่าไม้ตายด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะทุกคน รอย่อ ราคาดีเดี๋ยวเราซื้อลงนะจุดนี้ แท่งคอนไม่สวยเท่าไหร่แต่เป็นจุด follow ได้นะจุดนี้นะ พอแท่งแดงเรียงสวยค่ะ พอราคาย่อวิ่งขึ้นไปเขียวนิดนึงโอเคอันนี้ถือว่าได้ราคาดีนะทุกคนนะ เป็นจุด follow นะ จุดนี้จุด follow จีบคว่ำนะทุกคนเป็นท่าไม้ตายที่เราออกบ่อยๆนะคะแล้วก็ชนะบ่อยๆนะคะทุกคนนะจุดนี้หลายๆคนนะโดยเฉพาะสมสมาชิกเทรดง่ายๆของเรานะน่าจะคุ้นชินกับท่านี้นะคะเป็นท่าไม้ตายจุด follow ขาลงนะทุกคนนะ แถบสีสวยงามเลยค่ะเรามองว่าเขาน่าจะปิดเป็นแท่งแดงให้เราได้สักหนึ่งแท่งเนาะทุกคน ลุ้นนะคะ โอเค เข้าตามเงื่อนไขเทคนิคจีบคว่ำจุด follow นะคะทุกคน ก็ยังมีแนวใกล้แหละนะแต่ว่าถ้าเป็นจุด follow นะถ้าแถบแดงเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ confirm ด้วย แท่ง แดงเนาะมีการพักตัวนะจุด follow ของเรามีการพักตัวแล้วไปต่อเนาะ จริงๆเข้าได้ ถึงแท่งสามของสีนั้นๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราได้จุดแท่งที่สองของสีแดงนะอ่าเทคนิคง่ายๆแบบนี้เรียนรู้ได้ที่ โค้ชน้ำชานะทุกคนโดยมี สองรูปแบบเนาะทั้งรูปแบบ เอ่อ อีบุ๊กนะคะอีบุ๊กเนาะถ้าอยากได้ก็ทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็เราเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าสนใจก็จอง ลงคิวมาเรียนกับเราได้นะคะเป็นท่าง่ายๆท่าไม้ตายที่ออกท่าเดิมๆสังเกตนะคะในในช่อง YouTube ของเราก็จะมีแค่ท่าจีบคว่ำจีบหงายเป็นท่าไม้ตายนะคะออกแค่ท่าเดิมๆเนาะรอกราฟแค่รูปแบบเดิมๆแล้วก็เทียบเงื่อนไขให้ครบแค่นั้นเองนะโอเคถ้าใครยังไม่ได้ถอนลองค่ะลองมาเปิดใจให้จีบคว่ำจีบหงายได้ทำกำไรให้กับคุณค่ะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ ลาผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ